สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น ครับช่องที่พาเพื่อนๆจะไปมีความสุขจะพาเพื่อนๆไปมีความสุขกับการเพาะกับการปลูกครับเมล็ดพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนานานะครับวันนี้นะครับเพชรจะพาเพื่อนๆมานะครับชำเจ้ากวักมรกตด่างกันครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นไม้ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับหลายๆคนก็คิดที่จะทำธุรกิจนะครับหรือว่าลงทุนในกวักมรกตด่างนะครับก็พยายามที่จะเพิ่มจำนวนนะครับในฝั่งของลูกค้าเองก็มีความต้องการนะครับกวักพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นถ้าจะให้ขายต้นก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะเพราะว่ากวักมรกตเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตยากนะครับดังนั้นก็ที่มีรูปแบบการขายโดยทั่วไปที่เยอะในตอนนี้ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นการขายใบสดนะครับใบตัดสดหรือว่าพวกใบชำนะครับวันนี้เพชรก็จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการชำนะครับกวักมรกตด่างนะครับด้วยใบแล้วก็ด้วยกิ่งนะครับด้วยกิ่ง นะครับเพื่อที่จะให้กวักของเราเนี่ยนะครับ มีรากเร็วที่สุดมีหน่อเร็วที่สุดมีตุ้มเร็วที่สุดนะครับอันนั้นก็เป็นเป้าหมายของการชำกวักอยู่แล้วนะครับให้แข็งแรงนะครับทีนี้นะครับก่อนที่จะไปชำกวักมรกตกันนะครับเราก็เพชรขอแนะนำวัสดุปลูกก่อนนะครับอันนี้เพชรได้ลองมาแล้วนะว่า ปลูกแล้วเนี่ยได้ผลจริงรากมาเร็วนะครับหน่อมาเร็วแล้วก็ตุ้มมาเร็วนะครับโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็จะเริ่มเห็นหน่อแล้วนะครับส่วนรากออกตั้งแต่ประมาณเกือบถึงเดือนหรือว่า1เดือนนิดๆรากก็ออกแล้วครับเพื่อนๆนะครับมาดูวัสดุอุปกรณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมี1นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับอันนี้นะครับ1กับ2เนี่ยเป็นวัสดุหลักนะครับเพื่อนๆที่เพชรจะใช้นะครับโดย1เนี่ยนะครับก็คือขุยมะพร้าวนะครับอันนี้ใช้เป็นตัวเพาะชำได้เกือบทุกพืชพันธุ์เลยนะครับหลักๆโดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวขุยมะพร้าวผ่านการแช่น้ำผ่านการทำให้ก่อแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ขุยมะพร้าวนี้นะครับเพชรจะใช้จำนวน3ส่วนนะครับเพื่อนๆถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะเพื่อให้ง่ายต่อการผสมนะครับ ขุยมะพร้าวเพชรจะใช้จำนวน3ส่วนนะครับจำไว้นะเพื่อนๆต้องทำให้เก่านะครับก่อนโดยใช้วิธีแช่น้ำลดน้ำผ่านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้3ส่วน นะครับ วัสดุหลักตัวที่2นะครับก็คือตัวเจ้าแกลบดำนะครับแกลบดำก็คือแกลบดิบเผานั่นแหละครับมันก็เลยดำแล้วอันนี้ของเพชรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรให้มันแฉะนะของเพชรเนี่ยลืมนะครับเพื่อนๆแล้วก็วางตากฝนไว้มันก็เลยค่อนข้างที่จะแฉะนะครับก็ใช้เป็นแกลบดำปกติแหละเพื่อนๆนะครับที่เราซื้อมาตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ใช้1ส่วนครับเพื่อนๆอันนี้นะครับทั่วๆไปเนี่ยอาจจะใช้แค่วัสดุ2สิ่งนี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะ2สิ่งนี้จะทำให้เป็นตัวกระตุ้นรากให้รากงอกนะครับแต่ในที่นี้เพชรอยากให้ต้นเนี่ยเขาสามารถที่จะได้รับสารอาหารแล้วก็ดึงสารอาหารไปได้เลยนะครับใบกวักที่เราชำไว้หรือว่ากิ่งที่เราชำไว้เพชรก็ขอเพิ่ม2สิ่งเข้าไปนะครับอันนี้3ส่วนนะเพื่อนๆขุยมะพร้าวแล้วก็ แกลบดำนะครับเป็นวัสดุปลูกหลักหรือว่าชำหลักนะครับแกลบดำ1ส่วนของเพชรเนี่ยมันค่อนข้างแฉะเพราะมันเปียกน้ำนะครับแล้วก็ วัสดุปลูกที่เพชรใช้ในการช่วยสร้างสารอาหารให้เขาเพิ่มสารอาหารให้เขาก็จะมี1อันนี้เพชรทำเองมูลไส้เดือนนะครับของ โนอาห์การ์เด้น เองนะครับใครสนใจติดต่อ 0935829788 ขายของอีกครับ นะครับมูลไส้เดือนนะครับหรือว่าหาซื้อตาม ห้างก็มีนะครับในห้างร้านทั่วไปก็มีในร้านขายวัสดุการเกษตรก็มีนะครับแต่บางที่ก็อาจจะไม่มีนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับถ้าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้ครับแต่เพชรเนี่ยที่ใส่เน้นว่าอยากให้รากต้น ใบที่เขาชำแล้วออกหน่อออกรากแล้วเนี่ยเขามีสารอาหารเลี้ยงเลยนะครับเพชรก็จะใส่มูลไส้เดือนไปนะครับอันนี้เพชรจะใส่1ส่วนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เพิ่มอาจจะเพิ่มเติมก็ได้หรือไม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักสูตรใดก็ได้จริงๆอ่ะแต่ของเพชรเนี่ยจะเป็นปุ๋ยหมักนะครับสูตรตัว แกลบดิบเหมือนกันผสมกับมูลวัวแล้วก็ผสมกับตัวแกลบ ดำนะครับ3ส่วนนะครับผสมแล้วก็หมักไว้เพื่อนๆหมักยาวๆลืมๆเลยครับราดด้วย EM ก็ได้เพื่อให้มันคลุกเคล้าเป็นจุลินทรีย์ได้ช่วยย่อยเนาะน้ำ EM หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับแล้วก็ไว้นานนานๆเลยยิ่งดีแต่ถ้ารีบใช้เนี่ยเพื่อนๆก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าใครว่ายุ่งยากก็เอาแค่3สิ่งนี้ก็ได้หรือว่าถ้ายุ่งยากอีกในการหามูลไส้เดือนก็ใช้2สิ่งนี้ก็ได้นะครับเป็นขอสรุปวัสดุอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆก็จะมี1นะครับขุยมะพร้าว นะครับขุยมะพร้าวผ่านการแช่น้ำ3ส่วนนะครับแกลบดำนะครับ1ส่วน นะครับอันนี้ของเป็นมันเปียกแล้วก็ จะมีหรือไม่ก็ได้ในการเพิ่มสารอาหารให้เขานะครับ ตัวมูลไส้เดือน1ส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักจะมีหรือไม่ก็ได้แต่ถ้ามีก็ช่วยเพิ่มสารอาหารให้เขาเช่นเดียวกันนะครับ อีก1ส่วนนะครับเพชรเกือบลืมไปเพื่อนๆอันนี้นะครับเพื่อเพิ่มความโปร่งให้ดินนะครับให้ดินเนี่ยมีอากาศระบายใครจะใช้ทรายหยาบก็ได้นะครับหาง่ายดีนะครับแต่เพชรว่าทุกบ้านมีอยู่แล้วแหละนะครับก็คือเปลือกไข่เอาเปลือกไข่ไปบดให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆนะครับแล้วใช้ในอัตราส่วนนะครับในอัตราส่วน คิดว่า1ใน4ส่วนก็พอเพื่อนๆนะครับ1ใน4ส่วนหรือว่าอาจจะ1ใน4ส่วนแต่ไม่เกินครึ่งส่วนครับไม่จำเป็นต้องใส่มากแค่ให้มันไปเพิ่มความโปร่งร่วนซุยให้ดินแค่นั้นเองนะครับหรือว่าใครไม่ใช้เปลือกไข่ก็ใช้ทรายก็ได้เพื่อนๆอัตราส่วนเดียวกันก็คือ1ใน4ส่วนของวัสดุปลูกทั้งหมดนะครับแต่เพชรแนะนำปลูกเปลือกไข่นะเพราะเขาจะมีพวกแคลเซียมมีวิตามินแร่ธาตุอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆนะครับที่พืชต้องการจริงๆแล้วทุกชนิดแหละไม่ใช่แค่กวักมรกตด่างเท่านั้นนะครับก็ นะครับครบแล้ววัสดุปลูกที่เพชรใช้นะครับลองดูนะมีวัสดุไหนเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องฟิกเหมือนเพชรก็ได้นะครับอาจจะเลือกแค่วัสดุใดวัสดุอย่างด่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้มาดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนนะครับต่างๆที่ จะใช้ในการชำกวักเลยไม่ว่าจะเป็นใบกวักหรือว่าเป็นนะครับตัวกิ่งกวักก็แล้วแต่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะเพื่อนๆก็คือการเตรียมกิ่งนะครับการเตรียมกิ่งกวักหรือว่าการเตรียมใบกวักนะครับ เราก็ตัดสดอันนี้เพชรตัดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับในการตัดสดเนาะเพื่อนๆเพื่อเป็นการเร่งรากแล้วก็ให้รากเขาออกเร็วตุ้มออกเร็วนะครับก็หนีไม่พ้นใส่น้ำยาเร่งรากนะครับแช่น้ำยาเร่งรากไว้เลยเพื่อนๆ นะครับ แช่ในน้ำยาเร่งรากถ้าแช่นะเพื่อนๆแช่ 10-15 นาทีแต่เพื่อนๆต้อง เจือจางเขานะครับเพราะว่าในน้ำยาเร่งรากเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากถ้าเผลอเอาไปแช่โดยที่ไม่เจือจางเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่า ต้นไม้ไอตัวแผลที่เราแช่ไว้เนี่ยมันจะเปื่อยนะครับก็แช่ตามสัดส่วนที่ข้างขวดแนะนำมาครับเพื่อนๆหรือถ้าไม่แช่เพื่อนๆก็ใช้วิธี เอา ใบกวักที่ตัดไว้เนี่ยนะครับหรือว่ากิ่งเนี่ยจุ่มในน้ำยาเร่งรากแล้วก็ยกขึ้นเลยเพื่อนๆสะบัดสะบัดแล้วก็ทาปูนแดงนะครับทาปูนแดงแล้วก็พอทาปูนแดงเสร็จแล้วให้สังเกตแผลมันสมานอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะครับให้มันแห้งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาปลูกได้ละเอาลงปลูกได้ละนะครับวิธีปลูกง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใช้วัสดุแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับเพื่อนๆผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้เพชรผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุปลูก ใครดูคลิปนี้ได้2รูปแบบเลยนะเพื่อนๆทั้งกิ่งชำแล้วก็ใบชำนะครับอันนี้เพชร ผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับวิธีทำก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นใบเนี่ยเพชรใช้แค่แก้วเล็กไม่ใช่กระถางเล็กๆเพื่อนๆนะครับกระถาง2นิ้วก็พอแล้วนะครับ กระถาง2นิ้วใส่ไปนะครับใส่ ดินที่เราผสมไว้นะครับ แล้วก็ ใบกวักของเรานะเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้อันแรกเพชรจะ อธิบายวิธีชำใบกวักก่อนนะครับก็ง่ายๆเหมือนเพื่อนๆใส่ไปเลยครับเอานิ้วนำสักนิดนึงก็ได้ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับไม่ต้องใส่ไปลึกครับใส่ประมาณนี้พอ แล้วก็ โรยไปกลบ เพชรเนี่ยจะชอบกดให้แน่นเลยนะเพื่อนๆแต่ไม่ถ้าเพื่อนๆอย่างมือเนี่ยอาจจะไม่ต้องแน่นมากก็ได้เพื่อนๆแต่ควรที่จะให้ดินแน่นนะครับเพราะว่าให้ดินแน่นพอประมาณเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้รัดนะครับดินหรือวัสดุปลูกของเราเนี่ยจะได้รัดไอ้ขั้วใบของเขาอะครับแล้วก็มันจะมีผลต่อการงอกรากด้วยนะเพื่อนๆนะครับ การเกิดรากกับเกิดหน่อครับเพื่อนๆเพชรจะใช้วิธีกดเหมือนกับเกือบแน่นเลยเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ครับ อีกใบนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะอีกใบ นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยจริงๆเพชรชำไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับแต่อันนี้เพชรจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเพชรก็เลยเว้นไว้2ใบ เหมือนกันครับเพื่อนๆใส่ไป แล้วก็กดให้แน่นเลยครับ เสร็จแล้วครับใบที่2อันนี้ข้างหน้าด่างหลังเขียวครับเพื่อนๆ ครับ2ใบครับ ดูข้างหน้าเหมือนกัน นะครับ อันนี้ข้างหลัง เสร็จแล้วนะครับสำหรับใบกวักที่ ชำนะครับทีนี้เรามาดูก้านกวักกันนะครับชำทั้งกิ่งเลยครับไม่ใช่ก้านชำทั้งกิ่งเลย นะครับถ้าชำทั้งกิ่งเพื่อนๆนะครับแน่นอนว่ามันจะใส่กระถางเล็กมันก็ดูกระไรอยู่นะเพื่อนๆนะครับก็เพชรใช้วิธีนะครับอันนี้เป็นแก้วที่บางคนบอกว่าทำไมต้องเจาะรูขนาดนั้นไม่ต้องเจาะเยอะขนาดนี้ก็ได้เพื่อนๆอันนี้เพชรประยุกต์นะครับแก้วนี้เป็นแก้วที่เหลือจากเมื่อก่อนเพชรเลี้ยงกุ้งเครฟิชครับแล้วก็เพชรจะเจาะรูเพื่อที่จะ ลอยแล้วก็ลอยกุ้งไว้บนผิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแก้วนี้ก็เลยเจาะรูเยอะเพื่อที่จะให้ออกมันตีน้ำระบายเข้าข้างในแล้วก็ไหลเวียนง่ายนะครับ แล้วก็พอไม่ได้เลี้ยงกุ้งแล้วเลิกเลี้ยงไปแล้วเพชรก็ไม่รู้จะเอาแก้วไปไหนก็เอาแก้วมาปลูกต้นไม้ครับก็ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยก็เจาะข้างใต้ไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้นะครับแต่ให้หลายๆรูหน่อยเพื่ออากาศมันจะได้ถ่ายเทได้สะดวกนะครับแต่ไม่ต้องเยอะเหมือนของเพชรนะครับ ก็ลองก้นด้วยนะครับขุยมาไอตัวเปลือกมะพร้าวนะครับเปลือกมะพร้าวอย่างเช่นเดียวกับขุยมะพร้าวเลยเพื่อนๆต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับหรือว่าทำให้เก่าแล้วนะครับแล้วก็ นะครับกดให้แน่นนิดหนึ่งก็จะได้แล้วแล้วก็ใส่เลยครับเพื่อนๆเหมือนเดิมวัสดุเดียวกันเลยครับไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้จะค่อนข้างเยอะครับ <laughs> แล้วก็เอากวักของเรามาครับ ใบกวักงามๆครับกิ่งนี้สวยมากนะครับ อาจจะมีใบแรกนะครับที่เขาเริ่มจะ เพราะโดนเขาปกติโดยปกติแล้วกวักมรกตด่างเขาก็จะไม่ค่อยที่เป็นด่างเขาก็จะไม่ทนอยู่แล้วครับ นะครับเขาก็มีอายุได้ไม่กี่วันเขาก็จะเหี่ยวไปไม่เหมือนกับไอ้ที่มีก้านใบเขียวๆนี้นะครับเขาจะอยู่ได้นาน นะครับอันนี้ก็ดูนะเพื่อนๆความสวยของเขา โอเค นะครับก็ใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวอะไรก็อย่างนี้เลยนะครับปักลงไปเลย นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เนี่ยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กด ดินให้เขาหน่อยเพื่อให้เขาทรงตัว นะครับถ้ามันสูงขนาดนี้ เพื่อนๆอาจจะหาไม้อะไรมาก็ได้ครับก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ นะครับ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ หาตัวเชือกหรือว่าสายอะไรมาผูกได้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ของเพชรใช้เป็นแป๊บนึงนะครับ สิ่งที่หาง่ายมากที่สุดเพื่อนๆก็คือ cable tie แถวบ้านเรียกหนวดกุ้ง ถ้ายาวไปก็ตัดออกครับ นะครับเหมือนกันนะครับเพื่อนๆพยายามที่จะกลบดิน ให้แน่นๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อน นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากวักมรกตด่างที่ชำทั้ง กิ่งเลยครับ ชำทั้งกิ่งทั้งใบเลยนะครับก็ได้ประมาณนี้ นะครับทีนี้ก็แค่รอเวลาครับลืมหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ให้รดน้ำครับ นะครับอันนี้เพชรจะใช้2วิธีถ้าเป็นเจ้า อันนี้นะครับเพชรจะใช้วิธีควบแน่นใช้วิธีอบนะครับในการปลูกหรือใครจะไม่อบก็ได้ครับแล้วแต่เพชรว่าถ้าอบอ่ะมันป้องกันความเสี่ยงต่างๆนะครับได้เยอะเลยไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยแล้วก็ป้องกันอากาศเปลี่ยนแปลงมีผลต่อความชื้นความการเน่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพชรก็เลยใช้วิธีอบครับแต่อันนี้น่าจะอบไม่ค่อยไหวนะครับเพชรก็เลยใช้วิธีเปิดโล่งครับแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องรดน้ำก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะเพื่อนๆนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับป้องกันโอกาสในการเกิดเชื้อรานะครับเพชรก็จะใช้น้ำผสมน้ำยากันรานะเพื่อนๆนะครับในการที่จะรดกวักที่เราชำเสร็จแล้วเพื่อนๆนะครับก็ใช้น้ำยาใส่ฟอกกี้นะครับ ผสมยากันราไว้แล้วนะครับตามสัดส่วนที่หน้าซองเขาเขียนไว้เลยนะครับใช้ฉีดก่อนที่จะเอาไปเก็บนะครับ หรือว่าไม่งั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะเพื่อแบบเป็นการ เร่งให้รากเขางอกเร็วนะครับเพื่อนๆอาจจะใส่อันนี้ไปด้วยก็ได้ก็คือน้ำยาเร่งรากนะครับผสมไปเลยกับตัวน้ำยากันราก็ได้ครับมันไม่มีผลอะไรมันไม่ได้ต่อต้านระหว่างกันนะครับแล้วก็ใส่ผสมตามสัดส่วนเช่นเดียวกันครับแล้วก็รดน้ำนะครับอันนี้เพชรก็ประมาณนี้ อุ้ยมันเป็นละอองนะครับ สมมุติว่ามันมีความชุ่มแล้วนะลดให้ชุ่มไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า นะครับมันจะแฉะหรือว่าอะไรนะครับเพราะแรกๆเนี่ยมันเป็น เราก็ควรลดให้มันชุ่มอยู่แล้ว นะครับ น้ำยากันตัวยากันราอาจจะใช้ของแคปแทนก็ได้ตัวเดียวกับที่เราเลี้ยงแคคตัสนะครับเพื่อนๆหรือว่าอาจจะใช้ของไอตัว ไตรโคเดอร์มาก็ได้ครับตัวเดียวกับที่เราใช้พวกปลูกผักสลัดหรือว่าใช้กับพืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เพชรก็สมมุติว่าเพชร เดี๋ยวเพชรต้องลดอีกทีให้ดีนะครับเพื่อนๆแต่เพชรจะลด กับไอ้นู้นเลยที่มันฉีด ที่เขาใช้ฉีดไอ้ตัวพ่นยาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะลด น้ำซึมได้เร็วกว่านะครับถ้าอย่างเงี้ยมันเสียเวลาเพื่อนๆนะครับพอหลังจากเราลดน้ำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะครับ อาจจะพักไว้สักนิดนึงก็ได้ครับถ้าเราลดชุ่มมากให้น้ำมันระบายผ่านไปก่อนให้มันน้ำมันสะเด็ดก่อนเรียกง่ายๆนะครับ พอแน่นอนว่าพอน้ำเริ่มนะครับไม่ไหลออกใต้กระถางแล้วแสดงว่ามันมีความเหมาะแล้วหรือว่าทิ้งไว้ตอนเย็นก็ได้เพื่อนๆทิ้งไว้ที่ในที่ร่มนะครับแล้วก็ค่อยเอาเข้า อบครับ เนี่ยเดี๋ยวจะใส่แก้วเลยอบไว้ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ได้นะครับดีนะที่เตรียมแก้วมา2แก้วถ้านี้ก็คืออันเล็กได้ครับดูแก้วที่จะปิดเนี่ยให้มันเหมาะนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เกือบไม่เหมาะสูงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นแก้วของตัวนี้ นะครับ นะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ ถามว่าทำไมต้องใช้วิธีอบ เพราะเพชรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาครับ เราต้องทำงานและขี้เกียจรดน้ำเพื่อนๆ ถ้าอย่างนี้นะครับ เราไว้ได้จนเขางอกราก ได้จนเอาออกขาย หรือว่าได้จนเขาแบบยังไงอ่ะ คือเอาลงปลูกได้เลยอะครับเพื่อนๆไว้ในนี้คือโดยไม่ต้องรดน้ำอีกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอบเนี่ย แต่ถ้าเราไม่อบเราต้องหมั่นดูผิวดิน ถ้าผิวดินเริ่มแห้งก็ค่อยรดน้ำครับ แต่ถ้าอย่างนี้คือลืมไปเลยเพื่อนๆนะครับ บางคนบอกว่าแล้วจะไว้นานแค่ไหนล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเพชรบอกเลยว่าถ้าประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณ 28 29 หรือเดือนนิดๆรากเขาก็จะออก จริงๆแล้วก็ถ้าใครที่จะเอาขายก็เอาขายได้แล้วครับ แต่ถ้าใครอยากไว้ให้เขามีตุ้มใหญ่พอประมาณนะครับ ก็ประมาณสักนิ้วชี้ได้มั้งครับ สักนิ้วชี้นิ้วนางอะไรอย่างเงี้ยครับ หัวตุ้มมันนะครับ หัวโขดของมันก็ประมาณสัก2เดือนหรือเกือบ2เดือนครับเพื่อนๆ แต่ถ้าอยากให้เริ่มมีหน่อให้แน่ใจนะเพื่อนๆ ก็จริงๆแล้วพอเขาเริ่มมีตุ้มบางต้นบางใบก็จะเริ่มมีหน่อเลยเพื่อนๆนะครับ ก็แล้วก็แต่คือเพชรเนี่ยจะไว้ลืมๆส่วนมากของเพชรเนี่ยจะประมาณสัก2เดือนนะครับ2เดือนกว่า นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีเริ่มมีรากชัวร์มีหน่อมีตุ้มหรือว่าหัวชัวร์แล้วก็เริ่มมีหน่อชัวร์นะครับประมาณ2เดือนอัพนะครับ แต่ของเพชรเนี่ยสูตรนี้เนี่ยจะเร็วหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่เพชรแกะดูคราวก่อนล่าสุดเนี่ยแกะแล้วก็เอาขายให้กับลูกค้าที่ส่งผ่านไปรษณีย์นี่แหละนะครับ แกะดูประมาณเดือนครึ่ง นะครับ เพื่อนๆก็เห็น ตุ้มหน่อตัวหน่อตุบๆออกมาแล้วเพื่อนๆนะครับ แสดงว่าวิธีนี้ที่เพชรใช้เนี่ยมันเร็วนะครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่แต่กับระยะเวลาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมหรือว่าวัสดุปลูก แต่ถ้าวัสดุปลูกที่เพชรแนะนำเนี่ยเร็วเพื่อนๆนะครับ1เดือนก็รากเริ่มงอกครับเพื่อนๆโดยเฉลี่ยนะ แล้วก็ประมาณพอ1เดือนครึ่งเขาก็หัวของเขาเนี่ยจะเริ่มในการที่เขางอกราก นั่นหมายความว่า หัวเขาเริ่มมาแล้วพอมาประมาณสัก1เดือนครึ่ง หัวเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับพอ2เดือนหรือ2เดือนกว่าหัวก็ใหญ่นะครับขึ้นอีกกว่าเดิมอีก แล้วก็เริ่มมีหน่อมีรากมีตุ้มนะครับเริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขานะครับที่จะพัฒนาเป็นหน่อโผล่พ้นเหนือดิน นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะครับ พวกนี้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเปิดแบบเปิดโล่งแบบนี้นะครับปลูกแบบเปิดโล่งแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการชำนะครับ โดยวิธีอบก็แล้วแต่เพื่อนๆไว้ในที่ร่มเนี่ยเหมือนเพชรก็จะไว้ใต้ เก้าอี้ใต้โต๊ะอันนี้เลยนะครับแล้วก็รอแค่ระยะเวลานะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ เอาเขาออกมาแต่จริงๆเนี่ยประมาณเดือนกว่าเพื่อนๆก็สามารถที่เอาลงดินหรือว่าเอาไปขายได้แล้วครับแต่ถ้าจะเพิ่มมูลค่าเนาะเราก็รอให้ หน่อมาให้หัวใหญ่ให้รากเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้มูลค่าของกวัก ของเราเนี่ยตัวที่ชำไว้เนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จะได้ดูนะครับอันนี้เพชรชำไว้แล้วเมื่อวานนะครับตอนดึกๆนะครับอันนี้นะ จริงๆแล้วเพื่อนๆ อันหลังเนี่ยเพชรจะมีเหลือน้อยแล้วบางคนบอกว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับหลังๆเนี่ยก็คือเพชรตัดใบสวยชำขายไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือไอ้พวกที่เรียกได้ง่ายเรียกได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่ครับตอนนี้ตรงนี้นะมันไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ นะครับประมาณนี้ครับเห็นไหมเพื่อนๆถามว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะเพื่อนๆในการปลูกนะครับบางคนบอกมีปัญหานู่นนี่นั่นลูกค้าที่เขาเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือเจอปัญหาบ่อยมากเลยชำแล้วเน่าชำแล้วเกิดการอย่างนั้นอย่างนี้เป็นว่าส่วนหนึ่งนะครับปัญหาหลักๆเนี่ยเพชรจะสรุปปัญหาให้ฟังปัญหาหลักๆเนี่ยของการปลูกกวักมรกตด่างเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นการเน่าระหว่างการชำนะครับปัญหานี้เพชรบอกเลยว่าใช้วิธีแก้ง่ายๆเลยเพื่อนใช้วิธี ซื้อน้ำยากันราซื้อยากันรามานะครับไม่ได้แพงมากป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับบางคนซื้อมาเป็น10ใบลงทุนปลูกทีเดียวเลยแล้วสุดท้ายเน่าทั้งหมดนะครับแล้วก็ความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยบางคนบอกว่าปลูกแบบเปิดโล่งอย่างเงี้ยรดน้ำทุกวันเลยไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะชื้นเกินนะครับ รดน้ำเนี่ยก็ให้สังเกตแค่ผิวถ้าเริ่มแห้งค่อยรดนะครับถ้าเขาไม่แห้งก็ไม่ต้องไปรดเขานะครับไม่งั้นแล้วความชื้นข้างในมันจะเยอะเกินนะครับบางทียากันราก็ช่วยไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับและนอกจากนั้นเหรอ ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะเพื่อนๆถ้าทำตามวิธีการที่เพชรแนะนำนะครับแต่ถ้ามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็สามารถทักมาได้นะครับใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพชรจะเอาคลิปนี้ลง YouTube นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับติชมหรือว่าใครมีความรู้ดีๆอยากแนะนำอยากเพิ่มเติมนะครับอยากเสริมให้เพชรนะก็ยินดีนะครับสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับล่างคลิปนี้เลยนะครับ ถ้ามีข้อบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับที่นำเสนอโดยนายเพชรนี่แหละครับนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับไงก็คลิปนี้ขอนะครับลาไปด้วยนะครับต้นไม้ที่เพชรกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาร่วมชำกันเจ้ากวักมรกตด่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดคลิปนะครับขอบคุณครับ